เผยวิธีต้มบะหมี่สำเร็จรูปที่ถูกต้องหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าว่าด้วยเรื่องของอาหารการกินอย่างเจ้าบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่ช่วยประทังชีวิตของใครหลายๆคนในช่วงสิ้นเดือนใช่ไหมล่ะคะและบางคนกินเป็นประจำจนติดเป็นนิสัยเลยก็มีเพราะเจ้าบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยก็มีหลากหลายรสชาติให้เลือกกินบางคนยังกินไม่ครบทุกรสเลยด้วยซ้ำแล้ววิธีการต้มบะหมี่ของทุกคนส่วนใหญ่แล้วจะใส่เส้นลงในน้ำต้มที่เดือดๆใช่ไหมล่ะคะคุณรู้หรือเปล่าว่านั่นคือวิธีการต้มบะหมี่ที่ผิดนะซึ่งวันนี้เราจะมาบอกถึงวิธีการต้มบะหมี่สำเร็จรูปที่ถูกต้องให้ได้ทราบกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักกับสารอันตรายที่มากับเส้นบะหมี่กันก่อนเลยค่ะซึ่งเส้นบะหมี่สำเร็จรูปนั้นจะเคลือบด้วยแว็กที่ผสมผงชูรสในทุกครั้งที่เราใส่เส้นบะหมี่ลงในน้ำร้อนหรือน้ำเดือดๆเส้นบะหมี่จะกลายเป็นสารพิษซึ่งร่างกายของคนเราจะทำการขับสารพิษชนิดนี้ออกจากร่างกายโดยใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันเลยทีเดียวถ้าหากไม่อยากเสี่ยงที่จะได้รับสารพิษจากเส้นบะหมี่ควรทำการต้มบะหมี่สำเร็จรูปตามวิธีที่เรามาแนะนำในวันนี้ค่ะ หนึ่ง ให้เทบะหมี่ลงในหม้อเติมน้ำตามที่ต้องการแล้วตั้งไฟ สอง เมื่อน้ำเดือดหรือเส้นบะหมี่สุกแล้วให้เทน้ำทิ้งไปเลยค่ะเพราะน้ำที่เราต้มสุกนี้คือการต้มเอาสารพิษอย่างแว็กที่ผสมผงชูรสทิ้งนั่นเอง สาม ให้ต้มน้ำใหม่จนเดือดแล้วนำเส้นบะหมี่ที่เราต้มเสร็จแล้วจากข้อสองเทลงในน้ำที่เดือดๆแล้วเทเครื่องปรุงลงไปอาจจะเพิ่มรสชาติด้วยผักชนิดต่างๆก็ได้หรือใส่ไข่ใส่ลูกชิ้นตามใจชอบก็ได้เช่นกันพอทุกอย่างสุกแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าบะหมี่สำเร็จรูปจะเป็นของโปรดของใครหลายๆคนแต่อย่างที่รู้ๆกันดีว่าบะหมี่สำเร็จรูปเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงแถมยังอุดมไปด้วยโซเดียมอีกต่างหากยิ่งถ้าเราต้มแบบผิดวิธีก็ยิ่งส่งผลทำให้สุขภาพของเราทำงานหนักมากขึ้นนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีต่อไปนี้อย่าลืมต้มบะหมี่สำเร็จรูปอย่างที่เราได้แนะนำให้ได้รู้กันเพื่อสุขภาพที่ดีและร่างกายจะได้ไม่ต้องมีสารพิษตกค้างอีกด้วยค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ